เธอเธอมีผัวยังเธอมีผัวยัง
คือแบบอบอุ่นหัวใจอะไรแบบวิจีบสาว
เขาเขาเสียงดีมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไม
เวลาของข้ามาถึงแล้ว ใครที่ถือไม้เท้านี้มาเป็นเกย์
อ๋อคือผู้ชายชอบเวลามีเด็กๆมาจีบว่าตัวเองนมใหญ่
อ้าว
นี่คือแบบที่บันเทิงที่สุดที่แต่คุณเล่นมาละ สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมเห็นแบบแล้วคุ้นๆกันไหมครับใช่แล้วครับตอนนี้เราอยู่กับจุดพักใจนะผม map ที่คืออะไรกูก็ไม่รู้แล้วจะมีลูกเพจแนะนำมาว่าเฮ้ยพี่ผมมี map หนึ่งที่อยากให้พี่แบบว่าได้ไปแบบสัมผัสบรรยากาศสัมผัสประสบการณ์มารับรองว่าติดใจแน่นอนนะผมรู้คร่าวๆว่ามันเป็นแบบที่เหมือนแบบคนมานั่งพูดคุยกันอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมันจะอะไรขนาดนั้นนะถ้าใครรู้อะไรอยากแนะนำอะไรคอมเมนต์เดี๋ยวนี้กันเลยนะครับทุกคนเอาที่ทุกคนแบบรู้อะบอกมาได้เลยนะผมนะแล้วถ้าแบบนี้ยอดวิวเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สองกันนะครับวงเล็บใหญ่ถ้าผมสนุกกันแบบนี้นะก่อนที่ดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผม let's go เฮียอะไรวะ ผมรู้สึก แปลกๆถ้าปกติเนี่ยเราแต่งตัวใช่ไหมทุกคนเราแต่งตัวด้วยความที่แบบเราอยากแต่งตัวละครที่เราชอบความรู้สึกแรกที่ผมเข้ามาในแบบเนี้ย มันเหมือนแบบแต่งไว้จีบสาวอะดูดิมันดูมีความเป็นวัยรุ่นอะคืออันดูตัวผมเลยปกติโกโจโกโจต้องดูหล่อกว่าเข้าใจไหมทุกคนแต่นี่มันดูแบบมีรูปร่างที่แบบเป็นวัยรุ่น หรือว่านี่คือวัยรุ่น Roblox อ่ามีคนไทยไหมครับ โหยเรียบร้อย เค ยู วาย โอเคชัดเจนกูถามว่ามีคนไทยไหมแม่งตอบคุยทุกคนดู taste ดีมากเลยอะ กูไม่รู้แล้วกูไปก่อนละบาบาบามบาบาบาม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันตัวใหญ่วะ กูว่าบินกูว่าคลิปนี้โดนเพลงบินอ๋อมันเต้นได้ด้วยนี่หว่า เยโด ไอ้เหี้ย แบบอะไรวะเนี่ยเยโดโกโจโคตร taste ดีทุกคนเหี้ย taste ดีจัดฮะเดี๋ยวนะมีปรับความเร็วความช้าด้วยเอ้ยเชี่ย อ๋อ มันเหมือนถ้าได้ไปจีบสาวอะเหมือนพวกแบบอยู่ใน edit อะ
เฮ้ยคุณเปิดไมค์ได้นี่นะใช่ไหม โอ้แม่ไม่ไม่ค่อยตอบกูเลย
แล้วทำไมกูเดินแล้วกูเต้นได้วะเนี่ย ไอ้เหี้ยกางเกงเบนเทนอะ
อ้าว ไม่
นี่คือแบบที่บันเทิงที่สุดที่แต่คุณเล่นมาละ
เขาเป็นคนจีน
เออ
ชื่อว่าอะไรมึงไม่ตอบกูเลย
อะไรอะไร
คุณเตะฟุตบอลใช่ไหมแล้วคุณชื่อว่าอะไร
กูชอบเด็กนี่
ชื่อว่าชื่ออะไรวะ
โอ้ยเฮียจำชื่อตัวเองไม่ได้อีกโอ้โห
ผมไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยเฮียไม่งไม่รู้ชื่อตัวเอง
เออเราเปิดไป ไอ้ยี่อย่างฮาโนเกเดจู โนเกเดจา โนเกเดจูจ้าจ้าจูจูจ้า
ทำไมเสียงเขาเหมือนกิตงายจังวะไอ้ใจร้าวอ่ะ
เขาเป็นแค่คนโง่ๆคนหนึ่งและที่ผ่านทางมาไม่รู้เขา
ใจเราคือใคร
เขาคือคนดัง
เป็นใครแต่เขาน่าจะเป็น
ใจเราคือใคร
ใช่ใช่
คนโง่ๆคนหนึ่ง
เขาดังมากเขาดังมากใจเรา
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
ใจเราเขา
ไม่ใช่ครับผมผมตั้งตั้งชื่อตามเฉยๆครับ
ไม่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  ไม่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 นี่มันโกโจโนใจลาวโบ
อะไรนะครับ
ใจเราคือใครเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
เขาดังกว่าคุณอีกคุณอาจได้เงินน้อยกว่าเขาอีกเขาทำงานวัน
โบนี่มันใจลาว
เอ้ยผมเมสซี่ผม
เดียวคุณทำงาน
โอ้ my god
เมสซี่เขาติด
อะไรนี่ปกป้องกูทำไมวะเนี่ย
ใจใจแล้วเขามีคนติดตามเป็น
ไอ้เหี้ยยังไปข่มเงินเขาอะลูก
มิลลี่คุณไม่ถึงเดี๋ยวกูเปิดคลิปดูก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยใจใจเราคือใครเนี่ยกูยังไม่รู้เลย
โอ้ยไปไปพิมพ์ใน YouTube แล้วก็จะมีคนชื่อว่าใจเรา โฆษณามันก็อะไรตั้งหนามันเนี่ย
ดูโฆษณา
กูสมัคร YouTube พรีเมียมไหม
ดูโฆษณานะได้ตังค์นะผมได้ตังค์นะดูโฆษณาเถอะ
ซีไม by อาชิบอลนะครับคือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียง
เอฟ ซีตัวน้อยขอมาใน YouTube นะครับว่า
ไอ้เหี้ยเสียงกูจริงด้วยนาย
ใจเรามาก
พูดเร็วหรือว่าการแรปมั่วเดี๋ยวไว้ก่อนนะแบบ
ขอขอขอฟังเสียงคลิปอีกรอบได้ไหมครับผมจะได้ลองเปรียบเทียบดูครับ
มืออีกหนึ่งบททดสอบใหญ่ของลูกผู้ชาย
ได้ได้ครับได้ครับ
คุณเกิดมามันต้องซีไมได้คุณต้องแรปรัวแรปตึงคือมันเป็น แบบคือมันเป็นการเรื่องเพียงมั่นอีกแบบหนึ่งได้ทำ
ไลค์สี่ติดตาไลค์สารตกค้าง
มันซีไมโกงนะ ซีไมแบบ
ใช่ใช่ Cookierun ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับผมกำลังกดติดตามคุณอยู่เลยผมรักคุณมากจิ๊บหน่อยจิ๊บหน่อยจิ๊บหน่อย มาใจเกียร์มาใจเกียร์
พวกนายไม่มีเรียนกันเหรอวันนี้ไม่ได้เปิดเทอมเหรอ
เปิดเปิดแต่ผมไม่ไปผมไม่ไปผมโดนเรียนผมเป็นเด็กโฟคิง
แล้วทำไมเด็กโฟคิงต้องโดดเรียนอ่ะ
เอาเขาต้องโดนเรียนมันเท่ดี
อย่างนั้นดีไหมเนี่ย
โอ้ยเล่นเกมหน่อยเล่นเกมหน่อยเล่นเกมหน่อย
เหี้ยแล้วนะ
ไม่ขาย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี่แม่งแหล่งรวมเด็กโดดเรียนเลยวะไอ้เหี้ยไอ้นี่มันยังตามกูอีก
คุณคือใจเราใช่ไหม ตามคุณอยู่
ดูนี่มันตามกูได้ขนาดไหน
คุณบดเงินกับเบสบอลเยอะมากเลยนะคุณใจแล้ว
อันดี
พี่ใจแล้ว
ดูกูดี
ยูจะเข้ามาไอ้สัตว์ไม่ไม่ต้อง
อันนี้ใครเคยเล่นแบบนี้คอมเมนต์กันเลยนะครับทุกคนว่าเคยเจออะไรในแบบนี้บ้างแล้วผมอยากรู้นะว่าถ้าจะมาเจอคนเยอะๆมันต้องมากี่โมงวะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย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 
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเรื่องผมชอบอ่ะคือแบบอบอุ่นหัวใจอะไรแบบอุ้ยจีบสาวอ๋อนี่คือผู้หญิงก็แต่งตัวแบบธีมนี้ใช่ป่ะธีมนี้หมดเลยป่ะไอ้ยี่กูดูเหมือนแบบพวกเบียวๆแต่งตัว
ลิงลิง
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบครับ
ฮะยี่สิบ
อุ้ยเขาเขาเสียงดีมากเลยอ่ะ
เสียงดีมากเสียงดีมาก เฮ้ยคืออะไรเดี๋ยวนี้คือแบบเราเราแบบดึงดูดเหรอดึงดูดด้วยความเสียงเสียงเสียงหล่อเสียงสวยอย่างนี้เหรอลองลองวะลองเสียงหล่อสวัสดี
มีจีค่ะอยู่บนหัวค่ะ
ชายแท้
ครับ
ค่ะพี่
แบบนี้เล่นไงครับ
ไม่ต้องทำอะไรพี่ยืนเฉยๆพี่ยืนให้เขามาด่าพี่
แล้วทำไมเราต้องด่ากันนะครับ
ไม่รู้พี่
อย่าเรียกพี่เลยครับเพิ่งสิบห้าครับ
โอเคพี่
กวนตีนใช่ไหมครับ
อะไรนะพี่กวนตีนอะไรพี่
อันนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
ผมสิบห้าครับเรียกพี่ทำไมครับ
ก็อยากเรียก
อ๋อได้ครับป้า
ทำไมครับ เอ้ยไอ้เหี้ย ค่ะพี่
หัวเธอเจ็บจี๊ด
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์
ปีใหม่ Roblox
อุ้ยคนนี้เท่อะ
ทำไมไม่มีใครชมตัวละครกูเลยวะมันมองมันมองตัวขาวว่าตัวนี้เท่อะแล้วมันมองข้ามโกโจอะ ทำไมอะ ทำไม ใครช่วยแนะนำให้กูได้รู้ทีว่าอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยต้องทำยังไงถึงแบบจะเป็นที่ popular จากเกม Roblox กูอยากเป็นมากกูไม่เข้าใจ
ดูแฟชั่นกางเกงเธอสิแขนขาสองข้างที่มันไม่เท่ากันอ่ะ
ดูแฟชั่นกางเกงเธอสิ
ยังเธอมีผัวยัง
เชี่ยรู้เนี่ย
เราคนดีเราไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งลุมจีบสาวไอ้เหี้ย
เธอเธอมีผัวยังเธอมีผัวยัง
อ๋อมีผัวแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดเพลงเศร้าแล้วแม่งนั่งเศร้า อ๋อมีโดนแบนด้วยเหรอเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โดนไปแปดวันเหรอ
โดนแบน ไอ้เหี้ยพูดมากเกินไอ้เหี้ยโดนแบนฮาสัตว์ โอ้โหกูบอกเลยคลิปนี้นี่แม่งหลายเหตุการณ์จัด Why the turtle in this map what the fuck เชี่ย เต่าตัวนี้ทำให้ผมได้เข้าใจนะว่าคำว่าแมปจุดพักใจแม่งคืออะไร เรามานั่งฟังเพลงชิลๆเบาๆวะแบบจากความเครียดอะ ขอเพลงเศร้ากว่านี้ได้ไหมครับแบบเศร้าสุดในชีวิตที่อาจารย์จะเปิดได้เลยครับอ่ะทุกคนมาเดาดิว่าทุกคนจะเดาเพลงถูกไหมว่าเขาจะเปิดเพลงอะไร ชูแก้วมาคือพวกเธอโดตื่นเต้นตื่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 นปาริโดเอ้าเอาเต้นเอ้าใครไม่เต้นขอให้มีเมียโว้ย
เต้นนายเองเต้นคนเต้น
ตอนตอนอยู่นี่ก็มีแค่เราตอนนี้ก็มีแค่เราเดินตอนเดินเต้นเดินเต้นเชี่ย อาจารย์อุกไกแม่งโคตรตึงเลยวะ
ยี่อุกไกสายตูดเลย
อุกไกอาจารย์อย่าเอาตูดมาชกหน้าผมได้ไหมครับคนที่ได้ใบเท้านี้มันเป็นเกย์
เวลาของข้ามาถึงแล้ว ใครที่ชื่อไม้เท้านี้มาเป็นเกย์ เจ้าจะเป็นนิก้าของข้าต่อไป
ตอนนี้พี่กำลังงงว่าแล้วเราเล่นแบบนี้ไปเพื่อไปเพื่ออะไรวะ
ก็ดูเด็กไทยมาเลี้ยงกัน
อ๋อคือดูดูคนมาเลื้อยกันเนี่ยนะ
ใช่
เอาแล้วปกติแบบนี้คนเล่นเยอะๆตอนกี่โมง
ดึกอะพี่เพราะว่าเด็กเด็กมันจะเลิกเรียนไง
อ๋อ
เลื้อนเกลื่อนเลยอะ
คือใช้คำว่าเกลื่อนเลยเหรอ
ใช่เที่ยงคืนตีหนึ่งก็มีเด็กมาตะโกนอัดไมค์กัน
ที่แบบแต่งเป็นผู้หญิงตัวสูงๆมันมันคืออะไร
มันคือแม่ใหญ่พี่
แม่ใหญ่เขาเรียกว่าแม่แม่ใหญ่ครับ
อะไรคือแม่ใหญ่
เป็นอวตารตัวใหญ่ตัวสูงและนมโต
ใช่ครับตัวใหญ่เบิ่มๆอย่างเงี้ยพี่เขา
คือทำตัวละครให้นมใหญ่เนี่ยนะ
ใช่
เพื่อ
มันเป็นความชอบไงพี่ของบางคนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือจะบอกว่าเด็กมีอารมณ์กับนมเหลี่ยมๆอย่างนั้นเหรอ
ไม่พี่ส่วนมากก็คือผู้ชายชอบแต่งนะผู้หญิงน้อยมากเลย
ฮะผู้ชายแต่งอ๋อคือผู้ชายชอบเวลามีเด็กๆมาจีบว่าตัวเองนมใหญ่ จริงจริงเหรอเชี่ยอะไรวะเฮียกูกูปรับโอ้ยเฮียกูเครียดว่ะ
พี่รู้ไหมแมปเนี้ยถ้าปรับภาพสวยๆอ่ะขนาดคอมผมยังแหลกอ่ะ
จริงเหรอ
แบบเนี้ย
มันแหลกเพราะแม่ใหญ่นมใหญ่ด้วย
ไม่ไม่มันมันมันแหลกเพราะว่าจุดจุดพักใจมันแหลกตรงที่ ครับ
แล้วปกติพวกวัยรุ่นผู้ชายที่นี่เขาใช้เสียงแบบไหน
เขาใช้เสียงอ่าไม่รู้อ่ะ
ไอ้นี่มัน จี ที เอ หรือเปล่าอ่ะแล้วแล้วแล้วสมมติว่าถ้าถ้าเด็กวัยรุ่นในเนี้ยเจอแม่ใหญ่ขึ้นมาเขาทำอะไร
เงี้ยโอ้แม่ใหญ่โอ้ยอย่างเงี้ย
ต่อครับแต่ก่อน อ๋อคือเวลาต่อมันมันทำอย่างนี้ใช่ป่ะมันทำอย่างนี้ใช่ป่ะ
พี่เจาะกระดองเต่าได้ด้วยเหรอ
เอาวุ้งเกนเจาะกระดองเต่าไอ้เหี้ย ตอกกูกุย
โอ้
ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง พี่ครับกดนอนให้หน่อยคืออะไรมีกดนอนด้วยเหรอ
อันต่อจากแปดสิบ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยนะเฮ้ยเหี้ยนะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ อินเดียสไตล์
เฮ้ยเชี่ยทีวีไอ้เชี่ยไททันตัวมันเริ่มเลยบีบอมบอมบอม yes yes ฮีฮี โอเคมายืนทุกคนให้พร้อมอย่าขวางกันเร็วเอามามาหนึ่งสองสาม โอเคทุกคนขอบคุณมากและเจอกันบ๊ายบายก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่าจุดพักใจก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกเรียกว่าเป็นแมปที่แปลกที่สุดงงที่สุดเออไม่รู้จะใช้คำว่าเลือนที่สุดได้หรือเปล่าเพราะผมยังไม่ได้เจอเลือนอะไรเยอะมากแต่ถามว่ามันเป็นจุดพักใจสมชื่อไหมผมว่ามันก็ค่อนข้างพักใจเหมือนกันนะถ้าถ้าเราเจออะไรดีๆที่หาๆกันนะครับผมยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับทุกคนแล้วอยากมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับทุกคนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย